Sorry ass DJ.
สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล
เนี่ยรองเท้า
สวีดัสสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ทุกๆท่านทุกๆคนกันเลยจ้า เสียงนี้ที่ได้ยิน <laughs> เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นี้นะคะ เสียงของแม่จ๋าพาเพลินนะคะ ก็มาพบกันกับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ ทุกๆท่านทุกๆคนกันอีกเช่นเคยนะคะก็วันนี้เราพาทุกท่านทุกคน
นี่ไง
มาเดินเที่ยวตลาดนัดนะคะ เป็นบรรยากาศตลาดนัดบ้านนอกบ้านเราเนาะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตลาดนัด
เอาไหม
ว่ามีอะไรขายกันบ้างเนาะวันนี้จะเสีย เงินจะได้ควักเงินในกระเป๋าไปอีกเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันจ้า
ผ้าถุง สวยจัง สีเหลืองอะ
46ใส่ได้42ถึง46มันมีไซส์ให้เลย
ถ่ายกลับบ้าน
100เดียวจ้าดมก่อนได้นะคะ ซื้อสี่แจงอยู่บ้านมีคนป่วยเหรอ ลุง หรือลงมาซื้อสี่แจงนี้แล้วล่ะ
ถิงไม่อยากได้เหรอเนี่ย
หืม ถิงก็ดูหลายรอบแล้วแหละก็ไม่ไป
เอาไหมล่ะ100 เดียว
ที่ไหนดี
ดูสิเลือกเอา
เอาแบบ
เอาสี
ให้มันเหลือเยอะๆสีทึบๆไหมถิงว่าถิง
ไม่เธอก็จะบอก ไม่เอาลงโซเชียลนะ
น่า
ปลา ชานม
แป้งนะครับ3ชิ้น50จ้า7ชุด100ได้นะครับ
เดี๋ยวไปดูเสื้อให้มะก่อน เอาทางนู้นเสื้อยีน100
ไม้เลื่อยโค้งหินลับ
เอาเสื้อไหม
หินลับทุกอย่างมีขายด้วยนะครับ
เอาเสื้อ
เวนดูเล็กชมครับประแจเลื่อยเล็กใหญ่มีขายด้วยนะครับทุกอย่างราคาประหยัดที่สอบถามดูเลยกันจะมีจะใบพุ่งจะใบเล็กใหญ่มีขายนะครับ จะเป็นกุญแจล็อกบ้านกุญแจล็อกโซ่เล็กใหญ่ทุกอย่างมีขายครับหม้ออุ่นหม้ออวนหม้อเคลือบหม้อย่างเกาหลีมีขายครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยครับจะเป็นหม้อนึ่งนะครับเรามีนึ่งข้าวเหนียวนึ่งข้าวเจ้ากระทะตราล่มกระทะตราจระเข้แล้วก็มีกระทะเล็กใหญ่นะครับถาดเด็ดถาดเทพไปเล็กใบใหญ่ดูเอากันแล้วกันภายในร้านของเรามีให้เลือกกันเยอะนะครับสำหรับวันนี้สินค้าส่วนใหญ่ของเรานะครับ
แบบมาร้านแบบของมะเขาไม่ได้มาขายวันเนี้ย
ต้องเดินกลับไปอีกนะ
มีต้นไม้ขายด้วย
สินค้าจากโรงงานกางเกงขาสั้น20 บาทค่ะ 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 สินค้าจากโรงงานกางเกงขาสั้น20 บาทค่ะ
80 บาท นี่50 บาทขิงดูกางเกงตัวนี้น่ารักน่ารัก น่ารักสิ มาเขาซื้อร้านนั่นแหละแม่จำได้ร้านที่ไม่มา ปลาส้ม
ก็เดินโซนเสื้อผ้ากันผ่านมาเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาเดินในโซนอาหารนะ เป็นโซนที่แม่จ๋าชื่นชอบมากนะ เพราะตรงนี้จะมีอาหารหลากหลายอย่างมีผักมีปลา มีทุกสิ่งให้คุณเลือกสรรนะคะบริเวณนี้นะคะของกิน
เอามา
ให้มา
เอาซื้อ
ขนมอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเรามาเลือกซื้อกันเลยจ้า
มันจะมีหวานมีเค็มใช่ไหมหรือมันมีอย่างเดียว
เอาหวาน
หวาน
คนเดียวครับ
ทุเรียนรอแล้ว60 ที่บ้านเรามีหมดเลยนะ แกงอร่อย <laughs> แซ่บแซ่บ
สูงจังไม่เห็นเหมือนบ้านเราเลย
ก็สูงเหมือนกัน
แนะนำให้หน่อยนะครับสินค้าสองอันรายการขายเป็นราคาส่งได้เลยครับคุ้มค่าไม่ได้ขายได้กับใคร มีอะไรก็ต้องแค่10 บาทครับ3 กิโลกรัมกำลัง ซึ่งเป็นงานไม่เร็วไม่สวยได้
อือหือขิงผักแว่นของโปรดแม่ตอนเด็กๆอ่ะ
ขายละ10 บาท ที่ทอดไปรถผมได้แน่นอนเอาจะต้อง
เราเกิดการที่ได้พระพาน โอ้น้ำมันใหญ่ไป
อะไร20 บาท
ของเล่นเยอะ
จริงเหรอ ขายมือให้ขวักไขว่เลยเนาะแม่ค้า
มือบ่ว่าง
มือไม่ว่างเลยต้อนรับลูก
สุดยอด
<laughs> มาผู้เดียวเหรอเนี่ย
สอง ผัวไปเข้าห้องน้ำนึกว่าพากันืเปลี่ยนกันพัดเลยเห็นว่าผัวอีแขกกระเทือนนึงเฮากระเทือนนึงพากัน
อืม อ ม ได้ เผ็ดมากว่าสั่นวะ140หอมปลาร้าไหม ปลาร้า
ก็วันนั้นที่ซื้อไปให้เราเลย
ฮะ
ร้าน
หอมดี
ไม้ใส่เสื้อ ดูของผู้ใหญ่ดูของเด็ก ลูก10 บาทก็เราจะช่วยกันให้ละ10 บาท จะเป็นผ้า จะเป็นแก้วกาแฟ แก้วสแตนเลสก็10 บาทสำลีเป็นห่อเป็นแพ็คละ10 บาทครับ ที่ถวายแม่พักก็10 บาท ซองสบู่นะครับจะเป็นรูปแบบก็10 บาทช่วยกัน
ก็จะได้เอาอันนี้แล้วมั้ง25 บาท
สองอัน
จากสองกระทง
คนบ้านไหนเนี่ยเรียกเป็นกระทง
นั่นละ
เคยได้ยินแต่ปลาทูเรียกเป็น
ใสแบบเครื่องมือ จานสองหน้าชุดละ10 บาทครับเป็นชุดเลย ปากกาเคมีปากกาไว้บอกก็10 บาท
กุ้งตัวใหญ่ดีจังเลยขิง
มะพร้าวชุดละ10 บาทครับ
กุ้งปลาหมึก
จะหมดบัญชี สมุดรายงาน ซองจดหมายก็10 บาทสมุดเขียนก็10 บาทครับ หนังสือกอไก่มี A B C หนังสือเลขนะครับจะเป็นความรักเลขมี
ปลาดุกปลาดุก
จะเป็นเลข อาราเบียเลขไทยก็มีนะครับสมุดไว้เขียนครับ จะเป็นหาทาสายสีที่ทาระบายสีก็10 บาทที่ทาระบายสีมีเรื่องใหม่ๆมาเยอะเลยครับ หาดูนะครับมันมีหลายเรื่อง ด้านนี้ก็10 บาทเหมือนกันครับใครที่เรียกมาแล้วจ่ายตังค์ข้างในครับเพราะเราไม่ได้จ่ายตังค์แล้วกรุณาจะเป็นเรื่องมาเลยนะครับเพราะว่าสินค้าถ้าไม่ได้เป็นตรงนี้ตามทางห้างดูก็จะไม่ได้จ่ายตังค์
นี่เนี่ยแม่จะมาดูพริกร้านนี้
แต่ดูได้นะครับเข้ามาเลยครับด้านในครับ
เราก็เดินกันมาจนเหนื่อยแล้วนะคะคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วจ้าเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณทุกท่านทุกคนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ bye bye ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ Happy everyone.